ทะเลทะโลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับกันอีกแล้วนะครับกับ map เออเดี๋ยวทำไมอาซึนะแปลกๆเป็นบล็อกเชียวเอ่อยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Champions Simulator นั่นเองนะครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะฮะพี่จะมาโชว์ผลประกอบการในการ เอ เอฟ เค เปิดไข่ในโลกใหม่ล่าสุดนะครับ Visual Palette นั่นเองนะคุณผู้ชมด้วยการเปิดไข่อันนี้เป็นเวลา สิบ ชั่วโมงนะฮะมั้งน่าจะประมาณ สิบ ชั่วโมงนี่แหละนะครับคุณผู้ชมมาดูซิว่าพี่จะได้อะไรบ้างนะครับโอ้โหไม่ได้ทำคลิปแนวนี้มานานมากเลยนะฮะร้าน EZCry Store ร้านรับฟาร์มสุดแจ่มและจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันสุดคุ้มใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ และนี่คือผลประกอบการของพี่นะครับเมื่อ เอ เอฟ เค ไปประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับแล้วก็เปิดคูณไป สาม ชั่วโมงนะครับก็ค่า lucky เนี่ยจะประมาณ หนึ่งร้อย กว่านะครับคุณผู้ชมประมาณนั้นมาดูกันดีกว่านะครับได้อะไรบ้างได้อาซึนะมาโอ้โหเรียกได้ว่าเต็มที่นะฮะอาซึนะโคตรเยอะ อาซึนะเยอะจัดเลยนะครับว่าแต่มันมี godly ไหมเดี๋ยวนี้เพราะว่าตรงที่สุ่มเนี่ยมันไม่มีให้ติ๊ก godly เลยนะครับเหมือนจะไม่เห็นอาซึนะ godly เลยฮะคุณผู้ชมหรือว่าไม่มีแล้วอันนี้ก็ไม่รู้นะครับเออก็ผลประกอบการประมาณนี้นะครับสำหรับอาซึนะนะครับคุณผู้ชมก็ได้มาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะส่วนกระป๋อง cosmic นะครับมาดูซิว่าได้กี่กระป๋องนะครับนี่ครับกระป๋อง cosmic นะฮะได้มาแปดกระป๋องนั่นเองนะคุณผู้ชม Visual Summon นะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะมาเปิดกระป๋อง cosmic เนี่ยทั้งหมดนี้เลยนะครับมาดูซิว่าจะเกลือหรือไม่เกลือจะรวยหรือเจ๊งนะฮะ ขอให้รวยแล้วกันนะคุณผู้ชมอยากได้ตัวละครที่มันดีๆสักตัวหนึ่งเดี๋ยวไปเปิดกระป๋อง cosmic กันดีกว่านะครับแต่ก่อนจะเปิดกระป๋อง cosmic เนี่ยเราจะต้องไปย่อยก่อนนะคุณผู้ชมเพราะถ้าไม่ย่อยละก็มันจะเปิดไม่ได้มันเต็มอ่ะคุณผู้ชมประมาณนั้นนะฮะ sell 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 เดี๋ยวจะเปิดทั้งหมดเลยเริ่มจากของเก่าก่อนแล้วกันนะครับ Giant Summon เริ่มจากนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โหสวดเลยท่องนะโมสามจบเลยนะโมนะโมนะโมไป ลุยโอเคอันแรก รู้เลยว่า มันเกลือนะจ๊ะ <laughs> รู้เลยว่ามันเกลือใช่ไหมจ๊ะ โอ้โหเค็มมาเลยคุณผู้ชม กลิ่นเกลือมาแล้วเนี่ยกลิ่นทะเล อืม นี่ไปเป็นมาคิมะนะครับคุณผู้ชม leader นั่นเองนะไปต่อโอเคได้มาเป็น ดี วาย นะครับคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วครับกระป๋องท้ายแล้ว ฮึบอือหือนิ่ง โอเลนิ่งขนาดนี้ไม่ต้องสืบฮึบโอเค รีวายเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมกระป๋องอันนี้เกลือครับคุณผู้ชมต่อไปจะเปิดเป็นกระป๋องเอ่อไอ้นี่แล้วกันนะครับ S นะครับคุณผู้ชมมีอยู่สามกระป๋องอุ้ยอันนี้การันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอไป ลุย การันตีว่ะคุณผู้ชมฮึบ ซับเสียบอ่า หนวดขาวจ้าอยากได้หนวดขาวแบบติดดาวจังเลยชิวๆไป อืมเฮ้ยหรือว่าไม่เกลือ เฮ้ยก็เกลือ เกลือครับ ท้อใจ ต่อไปเป็น Halloween summon นะครับคุณผู้ชม สุ่มทั้งหมดนะฮะ ผมยังไม่ได้แค่ตัวเดียวก็คือออไมนั่นเองนะ มา ขอ godly สิ สักตัวหนึ่ง เพราะว่าเป็น cosmic เป็น godly เนี่ย ยังไงก็เก่งนะครับ ฮึบ โอ จีระยะ คุณผู้ชม ฮึบ โอ้ โอเค เท่อยู่ครับ เหมือนเดิมคุณผู้ชม เกลือครับ แต่ยังดีเนาะที่ได้มาเป็นตัวนี้นะครับ Time Breaker นั่นเอง ต่อไปนะฮะ ไฮไลท์ของคลิปนี้แล้วนะครับ Visual Summon นั่นเอง แปด ใบอ่ะ เฮ้ย มีโอกาสได้ สอง อย่างนี้หรอ อันนี้น่าจะเป็นคิริโตะนะครับคุณผู้ชม อ่า Starburst Stream ขอให้ได้คิริโตะรัวๆแล้วกัน อาจจะได้ปั้นนะครับ โอเค ไม่คิริโตะด้วย เป็นคิริปู ไม่นะ คุณปู โอเค เป็นคิริโตะนะครับ เฮ้ย จริง ๆ มันก็เท่อยู่นะ แต่มันยังเท่ไม่พอ ยังเท่ได้อีก ฮึบ โอเค คุณปู่มาอีกแล้ว คุณปู่มารัวๆแบบทีๆ แต่ไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ เฮ้ย อันนี้เงียบอยู่นะ น่าจะคิริโตะนะ โอเค โอ้โห เกลือไม่หยุดเนี่ย คนอื่นได้หมดแล้วนะครับ คิริโตะเนี่ย เสียใจมาก <laughs> เปิดไปเสียใจไป เปิดไป สิบสี่ ตัวแล้วนะคุณผู้ชม โอ้โห อันนี้ตัวที่ สิบห้า แล้ว เหลืออีกสองอ่ะ เหลืออีกหนึ่งแล้วเนี่ย เกลือจัด เหลือจะเชื่อ เกลือมาก ไม่เป็นไร ตู้คิริโตะเรายังได้สุ่มอีกนานนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ากว่าแบบนี้จะอัปเดตน่าจะอีกยาว โอ้โห เค็ม ไปต่อ สุดท้ายแล้ว ก้อนหลีมาดิ โอ้ก้อนหลีไม่มา นิ่งเลย ไม่คาดหวัง เท่ากับผิดหวังเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม โอเคครับ เกลือครับ เกลือในเกลือ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าอย่างน้อยเนี่ยเราได้เอ่อ cosmic ตัวใหม่กันมาแล้วนะครับคุณผู้ชม เป็นคิริโตะนั่นเองนะ เดี๋ยวเอามาใส่เลยแล้วกันนะครับ เพื่อความหล่อเท่ นี่ เป็นอ่าคิริโตะ <laughs> ท่าวิ่งนี่คือใช่เลยนะฮะ <laughs> เท่อยู่นะไปเล่นนะครับ ดูดีดูดีเท่มาก ก็นั่นแหละ ไม่คาดหวังเท่ากับผิดหวัง แล้วรู้สึกว่าเหมือนจะมี game pass ใหม่ให้ซื้อด้วยนะครับ มาเปิดดูซิในร้านค้านะครับ มี game pass อันนี้นะครับ Father Kirk นะครับคุณผู้ชม ฉะนั้นเราก็จะซื้อนะครับ อ่า ซื้อไปแล้ว อ่า โอเค เพชรเหลือนิดเดียวเลยนะคุณผู้ชม ซื้อไปปุ๊บนะครับ มันสุ่มเคิร์กเร็วขึ้นว่าแต่เร็วขึ้นขนาดไหนกันเชียว เดี๋ยวลองมาสุ่มดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวสุ่ม snipe ออกแล้วกันนะคุณผู้ชม ไม่ก็ assassin assassin ออกก็ได้ ผมจะสุ่มเป็นเอ้ย อันนี้ Crimson Demon อันใหม่แน่เลย ผมอยากได้เป็นอ่า Celestial Black Hole อะไรก็ได้นะครับ เอาจริง บ็อกเซอร์ก็ได้ ไททันก็ได้ Crimson Demon ก็ได้ อะไรก็ได้นะครับ มาสักอันหนึ่งที่เป็นอ่า buff ดำมานะ โอเคไป อุ้ย อุ้ย สุ่มเร็วกว่าเดิมจริง เร็วจนน่าตกใจนะครับ เร็วมาก เร็วมาก เออ ดีดีดี อันนี้ดีเลยนะครับ แต่ก็เกลืออยู่ดีป่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวสุ่มสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม มาดูซิว่าจะได้อะไรนะฮะ <sighs> กว่าจะสุ่มได้คุณผู้ชม ถ้าถามว่าดีใจไหมก็ต้องบอกว่าดีใจมากนะ แต่ <laughs> กว่าจะสุ่มได้ ผมได้มาเป็นอ่าเคิร์กซิลิเทียลนะครับคุณผู้ชมก็เป็นเคิร์กที่ตีบอสแรงแรงนะฮะ คู่กับ sniper ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ มาแทน assassin ที่ดีเลย คุ้มอยู่คุ้มอยู่อันนี้นะครับ มาดูซิมาอยู่ในทีมหลักใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ทีมหลักโคตรก็โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นอกจากประมาณนี้ ส่วนใครที่ชอบคลิปแบบนี้อีกนะครับ ฝากกันกดไลค์ด้วย ถ้าชอบมากๆ ฝากกันกด sub ด้วยก็จะดีมากๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ